<laughs> ออกมากี่ตัวแล้วกง 3 4 5 6 7 8 11เหรอ11ใช่ไหม
จักสุดที่นับไม่
แม่ไม่อยู่อีกแล้ว ไม่กล้าจับหรอกเดี๋ยวเป็นกลิ่นแล้วไม่ฟัก ไม่กก
มันไม่โคกอยู่แล้ว
มาเช้าก็เป็นแบบนี้ละ <laughs> ไอ้เจี๊ยบน้อย นี่
เดี๋ยวต้องเอาไอ้แม่สองแผงแม่สองตัวนี่โคก
ไอตัวแข็งแรงก็มีนี่
แล้วก็เอาไอ้สามไข่ลงไป
อีน้ำตาล แล้วมึงทำไมไม่ไปกกลูกมึง
มั่วไปทั่วเลย
มึงมาแย่งอะไรนี่ และอีตัวนี้4ฟองออกหมดยัง
ออกสามเลย
กง ยังเหลืออีกฟองหนึ่ง
เออ
โน่นน่ะรังมึงอีกตั้ง เหลืออีก2ฟองยังไม่กก เออ โน่นมีกิ้งกือด้วยมึงกิ้งกือจะต่อยลูกมึงนะ เห็นไหมนะ ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ออกมาตั้งกี่คอกแล้ว มองหน้าอีก เออ มันขี้เกียจแล้วหรือยังไง หรือว่ามันกลัวทับลูกมันวะมันเยอะกลัวมันกลัวทับลูกมันหรือเปล่า
พอสันดานมันเลย บางแม่ตอนก่อนไข่บางแม่ตั้ง20 ลูกมันยังฟักอยู่กับลูกคนนี้ สันดาน
<laughs> กูละกุ้มใจ เอ๊ะมึงนี่ นี่ดูปลาไหลนี่ น่ารักจนมึงทำไมไม่มาดูลูกมึงนี่ ดูที่เนี่ย โอ้เหลืออีก3ฟองนี่นา เนี่ยมันร้องเรียกมึงอยู่เนี่ย เจ๊ยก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่เล้าแล้วไปอยู่กรงแล้ว ไอ้พวกป้อแป้นี่ต้องใส่พึ่งออกก่อนเนี่ย
อืม
ป้อแป้ป้อแป้อยู่
แม่ไม่ยอมกุ๊กอ่ะ